ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะอ่ะแอดแนนแอดแนนมารับแอดเปรี้ยวบ่
ใช่ค่ะ
ไปกี่วัน
เอ่อ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะกว่าจะได้ใบขับขี่
โอ้อันนี้คือไปสอบใบขับขี่แสดงว่าแอดแนนแอดเปรี้ยวมี plan ที่จะออกรถยนต์ใช่ไหมคะ
ก็
ในอนาคต
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพราะว่าช่วงนี้แอดเปรี้ยวขับรถยนต์บ่อย พาป้าไปนู่นไปนี่พาย่าชิไป
ยังไงเขามีรถแล้วรถแอด
อาบน้ำมา เพราะฉะนั้น
แอดแนนน่ะ
จำเป็นจะต้องไปสอบใบขับขี่มานี่แม่มานี่
ได้ยินมาว่าจะออกรถ
โอ
แอน
ตู้นะ
้ ยมานี่แม่โอ้วันนี้สวย
จะทำ
โทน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 
รถแอดแอดมิน
ท่านปู่สนับสนุนหน่อยนะ
สีชมพู
ฮะ
แอดเปรี้ยวนั่นไงสีขาวนะรถ
อ่า
เอ้า
เปรี้ยว
นี่เหรอ
เอ
ไม่ใช่รถแน
อ นี่แหละรถ
โอ
นนั่นน่ะ
เปรี้ยว
้
รถ
ย
เหรอ
ไม่ใช่รถ
เปรี้ยว
อุ้ย
หนูรถแม่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนตรงนี้หน่อยขอ
เอา
แม่ก็เหมือนรถลูก
ภาพหน่อยได้ไหมคะ ขอขอภาพขอภาพ
ก็เหมือนแม่แม่กับลูก
ขอภาพนิดหนึ่งขอภาพโอ้ตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
แม่กับลูกอันเดียวกันวันนี้สวย
ตรงนี้แหละ
แม่
เลยวันนี้สวย
โอ้โหยินดีด้วยนะคะ เปรี้ยวออกรถใหม่
สีชมพูด้วย
ไม่ได้ออกรถใหม่พี่แอนพูดเวอร์
รถแม่รถแม่ <laughs> ไม่
รถหนูไม่ใช่คันนี้
เดี๋ยวจะ
ในอนาคตแอดเปรี้ยวเขาจะออกรถ
เดี๋ยวจะ เอารถตู
เอ้
เขาบอกว่าจะเอา
อ
เออรถแต่งค่ะ
รถตู้
ไม่เอารถตู้
รถแต่งโอ้โห
เออเอาเอารถแต่งบ่โอ้
สุดยอด
เขาบอกก็สาธุเอาแบบนี้พี่เปรี้ยว
ย ไม่เปรี้ยว คือเราเป็นมันเป็นพลังแห่งแห่งการดึงดูด
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเปรี้ยวก็จะจะมีรถ
ปู่บอกว่าเดี๋ยวก็จะได้ไปญี่ปุ่น
ฮะ เอ้ยแม่
ในฝันในฝัน
แม่ ลูกแม่จะไปญี่ปุ่น
ปู่บอกว่าเดี๋ยวจะได้ไปญี่ปุ่นแล้วเปรี้ยวว้าโอ
เออ
สาว้
ไม่เขาเหมือนญี่ปุ่นจริงเนาะวันนี้
เอ้า
น่า
หน้า
วันนี้ก็
รักเนาะ
เขาก็เหมือนญี่ปุ่น
วันนี้ก็แต่งตัวสวยมากเลยนะ สวยเป็นพิเศษเลย ไม่รู้มีอะไรเป็นพิเศษดูตั้งแต่รองเท้า
รองเท้าก็สี
โอ้
หวานแหววจนไปถึง
เล่นเล่น
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผ้าห่มแอดมินไปไหนคะ
เอาไป
เอาไปให้น้อง
นึกว่าจะติดผ้าห่มด้วย
โอ้ยจะติดว่ารถ
เกินไปละมั้ง
มาเอาผ้าห่มมานี่
เดี๋ยวจะไปหา
เอออ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวจะไปหามันอยู่
เออเออเออ
จะไปลาป้า
สีชมพูนะคะ
เออโอโอเคโอเคอ่ะนะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยขอให้สอบได้ได้ใบขับขี่มาเด้อนะคะ
ไปหาน้อง
เพราะว่าอนาคตน้องจะ
สอบประมาณ
เอ็นเอ็นก็ยังเหมือนกัน
แล้วขี่
ประมาณหกวันค่ะแม่
สอบอุ้ยประมาณหกวันเลยเหรอ
ขี่คันใหม่มาด้วย
พี่แอนสะดุ้งเลย
หกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนมีความฝันใครสะดุ้งอ่ะหกวัน
เดี๋ยวหน้าอยู่
รู้แล้ว
หน้าพี่พี่แอนพี่แอนเป็นไงหน้าเมื่อกี้
คนนี้ก็สะดุ้งนี่นี่นี่
คน
อุตส่าห์
รอ
นี้ก็
นึก
เล่น
นึกว่า
สะเทือน
ค่ะสองวัน
แต่ไปสอบสองสามวันก็กลับมา
ออกเก็บเปลือกหน่อยเด้อ
สองสามวัน
จ้า
สองสามวันนั่นแหละ
ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวไปเก็บเพื่อ
เอาแม่แถมให้ไปเจ็ดวันซะลูกไปเจ็ด
นี่อันนี้ก็สายลุยเก็บเห็ด
เอาไปเจ็ดวันซะ
วันซะ
เจ็ดวันอะทางนี้เขาให้หยุดถึงกี่วันก่อน
วัน
อ๋อ นี่คือลาหกวัน
แม่คำใสบอกว่าให้ไปเจ็ด
ลาสี่วัน
ละ
อันนี้ไม่ใช่ไม่
สี่ห้าวัน
อ๋อสี่ห้าวัน
ไม่ใช่เจ้าของบริษัทอนุมัตินะคะ
อนุมัติตามใจหลานนะคะ
<laughs> อืม
เดินนานสองเดือนสองเดือนครั้ง
โอ้โห จะ
หยุดสองเดือนครั้ง
โอ้
อ่า
ค่ะ สองเดือนครั้ง ก็เนาะ
เขาอนุมัติหรือยังลูก
อืม
นะ
อนุมัติหรือยัง
ใครอนุมัติ
อ่าก็
อันนี้นะนี่อันนี้นะคุมเองอันนี้นะ
เหรอ
อืม
โอ้เจ้าของบริษัทเขาอนุมัติหรือยัง
อนุมัติแล
บอกมัติจะได้เขาจะให้กลับเนาะ
้ว
อืม
เออ ถ้าเจ็ดวันนี้ไม่ได้เนาะเขาไม่ได้อนุมัติ
อะไรบอกเขาว่ากลับสามวัน
<laughs> นะก็คนมีความรักก็จะสีชมพูอย่างนี้นะเอฟซีเอ้ย
เออก็สีชมพูอย่างนี้ละหวาน
สีชมพู
จ้ะ
แหวว
ตั้งแต่เท้าจรดหัวหัวจรดเท้า
อันนี้อันนี้สีอะไรนี่
ดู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 หัวดูหัวก็มีเก็บสีชมพูด้วย
หนูสีดำ
โอ้โหกิฟก็
อ๋อสีชมพู
กิ๊บก็สีชมูพู
สีชมพ ปากก็สีชมพูขอบตาก็สีชมพู
โอ้โทรศัพท์โทรศัพท์ไม่ได้เอา
เออโทรศัพท์ก็สีชมพู
โอ
โท้รศัพท์ก็สีชมพู
ไม่ใช่อะไรเกิดวันอังคาร
เดี๋ยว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 กางเกงก็สีชมพู
เกิดวันอังคารก็เลยใส่สีชมพู
อืม
โอ้แล้วทำไมขาขาวเป็นผิดปกติแท้
อ๋อ
แนน
วันนี้
จะให้มันขับถึงบ้านเลยบอกนะมันถือลูก
โอ้โห
ปกติไม่ค่อยชิล
กุญแจนะ
เออถ้าขับได้ก็ขับเลยแต่
โอ้ อืม
มันแบบชิลอยู่แล้ว
ป๊าด นึกว่าแต่เด็กญี่ปุ่น
เนน
เนี่ยเนี่ย
มานะเนี่ย
เนนจะได้นั่งนั่งแบบสบายๆเนาะ
รอยยังไม่หาย
อืม
ฝากไว้
รอย
ใคร ใครใครใครทำเนี่ยใครทำ
รอยยังไม่หาย นี่ไง
โอ้ฝากรอยฝากรอย
มันคือการเจิมรถ
ใช่ธรรมดาการฝึกขับรถ
เจิมเอาไว้เหรอ
เออ
มันต้องมีร่องรอย
นักรบย่อมมีบาดแผล
โอ
ใช่
้ เข้าใจอยู่
ขับแรก
ก่อนเป็น
ขับแรกๆแบบ
เออ
ใครก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
จ้ะ
ธรรมดา
ใช่
ธรรมดา
อืม
เนนก็ไปหลายแผลแล้ว
ใช่ค่ะหลายแผลแล้ว
ขึ้นฟุตบาทก็ขึ้นไปแล้ว
หนัก เออ
ทดสอบทดสอบ
ประสบการณ์นะ
ใช่
ทดสอบเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่เราสวอย่างเรานั้นโอ้เดินทาง
เอออยากรู้ว่ารถแข็งแรงไม่แข็งแรงก็ลองชน
เดินทางปลอดภัยอย่าให้ใครแซง
อ้า
ได้ยินไหมลุงลุงพูดน่ะ
ว
อ่าเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย
อย่าให้ใครแซง
เนี่ย
โอเค
เอ อ สุดยอดเลยนะ
อืม
บ่ฟื้นก็ได้เนาะ
ไฟแดงไม่ต้องจอดบ่
<laughs>
ไปเป็นไปบอกว่า
อะไรจะขนาดนี้เนาะ
เอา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 
เอาหลานสองหลานเดินทางปลอดภัย
อ่ะไปไปไปค่ะ
เอา
ครับ
เนี่ยค่ะ ก็มาลาลุงป้าก่อนเนาะนะคะ ก่อนกลับ
มาสามเมื่อสาม มาสามเมื่อสามแต่แค่เปลี่ยนแค่คนกลับ จ่าเอ็มมือกำมุงเนาะ
ไม่ไม่ลุงลองเฉยๆลูกลุงลองเฉย
อืม
ลองประตูเฉย
กลับกันนะเสียงเสียงเจ้าเจ้าเจ้านะ
เอาแม่จะกลับแล้ว แม่กลับก่อนนะเดี๋ยวแม่มา
เออ เออ
แม่กลับไปทำอะไร
อืม
หอมเบ๊ก่อนหอมเบ๊ก่อนเร็ว
อื
ๆเบ้อ้วนเบ้อ้วนเบ้อ้วนกลับ
ม
ไหนให้ติ๊บเบ้อ้วนอ่ะ
อ่าอยู่กัน
อ้าว
ยานเบ๊จ่อย
ไม่สนแล้ว ไม่สนแล้ว วิ่งหาเบ๊ะจอยอย่างเดียว
อาไม่จอยแล้ว
เอ้ย
พี่บอกว่า
มานี่นะ
พอดีค่อยกวาดบ้าน
อารมณ์อารมณ์
ค่อยกวาดบ้านมันบอก
เออ
อันเนี้ยอันตรงเนี้ยต้องต้องระวังนะเบ๊ะมันบอกอ๋อไม่ใช่เบ๊ะสิป้าแตนคนเหรอ
<laughs>
เออ
หลง
เมื่อกี้ไม่ถามหาแล้วเมื่อกี้เนี้ย
อืม
คุณนาย
ให้แม่หอมก่อน จะได้ชื่นใจ
ฮะ
หอมแม่ก่อนแล้วลูก
ทำบุญน้ำสองร้อยทำมืออัน
อื ม
คนนี้มันอื่นอยู่บ่อ๋อ กองบุญ แม่สมัย
อื ม
แม่สมอง ครับหอม
หอมหอมเออ
เอากระเป๋ากันมาเลย
เออ
แม่ไปสอบใบขับขี่ โอ้ยเราเห็นภาพนี้น้ำตาจิไหลเนาะ
โอ้เกิดมาให้สูงเลย
อืม
ถึงกับลุงร้องไห้
เอาเลย
ลุงเช็ดเหงื่อ ลุงเช็ดเหงื่อไม่ได้ร้องไห้ โอ้
เปิดประเด็นแล้ว
เปิดประเด็นอีกแล้ว
แย่ผมใส่ คำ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 
ลุงเช็ดเหงื่อแม่คำใสลุงถึงกับขั้นร้องไห้กี่ท่า อ่าประเด็นอีกแล้วพี่น้อง
ว่าลุงถึงกับร้องไห้เลยเหรอ
โอ้
เติมน้ำมันรถเด้อไม่ได้
ค่าน้ำมันรถนะฮะ
เอาให้แม่ไปเติมน้ำมันรถ
ไอ้แม่
คำสั่ง
มีน้อยเก็บกระเป๋าให้ลุงหน่อย เก็บกระเป๋าให้ลุงหน่อยบนโต๊ะไปเก็บไว้บนโต๊ะ
เอาไว้แล้ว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  กลับด้วยวะนี่
แล้วไปโรงเรียนนะ
กลับด้วยเปล่า
อันนี้เงินมินน้อยเลย
อยู่กับเบ๊จอยเนาะ
โอ้ยไม่ได้ผู้ชายกลับน้ำแรงของแป้งใน
อยู่อยู่กับเบ๊จอยเนาะ
โอ้อันนั้น
เบ๊จอยอยู่นี่นะ
เบ๊
กลับกับเบ๊อ้วนเปล่า
เซเว่นเบ๊จอย
ไปมากับเบ๊อ้วนเปล่า
เอ๊อยู่กับเบ๊จอยแล้วงานนี้ เออ
ไปเซเว่น
แม่กับเบ๊อ้วนบอกว่าใช้โย
เป็นอิสระแล้ว
เป็นอิสระแล้ว
อิสระแล้ววันนี้
มือจะมือเหรอ มือไหนมือไหนแล้วอื่นนี่บอก มือกับมาแล้วเหรอ
เออมาลุงมันมาหกมือเด้อมันมาอย่างแล้วน่ะ
แม่คำใสแถมให้อีกเจ็ดวันเด้อ
เท่านั้นเห็นชอบเอาจะหกมือนี้
วัน เออกับวันที่ยี่สิบเก้ายังมาก็ได้ครับ
ฮะ
ยี่สิบเก้าเดือนใดก็มาก็ได้
เอา
เนาะ
เอ็มมินจะอยู่กับใคร
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ